สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพายไก่ก็มาสาระแนอยู่ที่ตึก CP Tower สีลมค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายกว่าๆแล้วรู้สึกหิวมากๆเลยอ่ะ ใครมีอะไรกินบ้างนะ
นี่ข้าวผัดแหนม
ว้าว ขอบคุณนะกำลังหิวเลยอ่ะ
นั่นแหละ
นี่มันไส้กรอก
ข้าวผัดแหนมไม่เชื่อใช่ไหมไปดูในงานปะ
ไปดิ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นงานเปิดตัวเมนูใหม่สุดล้ำที่นำไส้กรอกกับข้าวผัดแหนมมารวมกันเป็นไส้กรอกข้าวผัดแหนม CP โดยมีหนุ่มหน้าใส Kacha AF8 มาร่วมเสิร์ฟเพื่อตอบโจทย์ความอร่อยทุกไลฟ์สไตล์โดยนำข้าวผัดแหนมที่รสชาติจัดจ้านแบบไทยมาผสมกับไส้กรอกได้อย่างลงตัวทำให้สะดวกในการรับประทานและอร่อยกลมกล่อมในทุกคำลิ้มลองความอร่อยไส้กรอกข้าวผัดแหนม CP ได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าอิ่มอร่อยสะดวกทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาว่างเวลาทำงานหรือว่าเวลาออกเดทนะโหอิ่มมาก
แล้วเวลาฉันไม่หิวอ่ะ
เก็บไว้กินวันหลังไง
แล้วเวลาฉันไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่มีตังค์ก็ตัวใครตัวมันป่ะฉันก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน เรากินฟรีกันไหมเอาของมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ไปเอาเฮ้ยไปเอา
คือชีวิต